คงจะไม่มีคำอธิบายใดๆอีกแล้ว เมื่อจะเอ่ยถึงพระเกจิอาจารย์ที่เลื่องชื่อลือนามแห่งแผ่นดินเมืองจันทบุรี และอาจจะกล่าวได้ว่า พระเกจิอาจารย์รูปนี้เป็นหนึ่งในบรรดาพระเกจิอาจารย์ที่เป็นขวัญและกำลังใจของพุทธศาสนิกชนชาวไทยอีกรูปหนึ่ง เมื่อเอ่ยถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมชายทิตวิริโย เจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี หรือพระวิสุทธิญาณเถระ พระเกจิอาจารย์ผู้เสกสรรปั้นแต่งให้บริเวณเนื้อที่กว่า6 ไร่ ที่มีอาณาบริเวณตั้งแต่บริเวณเชิงเขาครอบคลุมไปจนถึงบนภูเขา โดยมีถาวรวัตถุที่เป็นสาธารณประโยชน์สร้างขึ้นอีกมากมาย ซึ่งรวมแล้ว ที่เป็นพื้นที่บริเวณอาณาเขต รวม 3,280 ไร่ และจากพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลนี่เอง ที่พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อสมชายท่านได้วางรากฐานการพัฒนาและทำได้อย่างสวยงาม จนวัดเขาสุกิมแห่งนี้เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่มีผู้คนสัญจรเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศมากกว่าสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองจันทบุรีบางแห่ง ทุกคนที่เดินทางมาที่นี่ต่างก็มีความมุ่งหวังว่าจะมีโอกาสได้มาสักการะหลวงพ่อสมชายและชมความงดงามของวัดเขาสุกิมแห่งนี้ ย้อนอดีตไปตั้งแต่สมัยก่อนที่หลวงพ่อสมชายท่านจะมาสร้างวัดเขาสุกิมแห่งนี้ คือปริศนาที่หลายคนที่แม้เคยเดินทางไปที่วัดเขาสุกิมหรือแม้แต่ไปพบหลวงพ่อสมชายมาด้วยตัวเองแล้ว อาจจะยังไม่ทราบว่ามีความเป็นมาอย่างไร ท่านมาอย่างไร และวันนี้เองที่เราจะร่วมกันย้อนอดีตของท่านถึงชีวประวัติอันน่าภาคภูมิใจ และที่มาแห่งทานศรัทธาบารมีของหลวงพ่อสมชาย พระวิสุทธิญาณเถระหรือพระอาจารย์สมชายทิตวิริโยแห่งวัดเขาสุกิมอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนั้น แต่เดิมท่านเกิดเมื่อวันที่ 7 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2468 โดยโยมบิดาของท่านชื่อนายสอนโยมมารดาชื่อนางบุญนามสกุลมติยาภักดิ์ ณ บ้านเกิดเมืองนอนเดิมของท่านที่บ้านเหล่างิ้วตำบลจังหารอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีแห่งนี้นี่เอง จากวัยเยาว์จนกระทั่งอายุ 19 ปี ชีวิตของท่านจึงได้มีการเปลี่ยนแปลง โดยที่ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรณวัดเหนือ โดยมีพระญาณมุนีเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากที่บรรพชาเป็นสามเณรแล้วท่านก็ได้ไปอยู่กับพระอาจารย์เพ็งที่วัดป่าศรีไพวัน เหตุที่เดินทางตามพระอาจารย์เพ็งไปนั้นก็เพราะว่าท่านมีความมุ่งหมายที่จะศึกษาเล่าเรียนและปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์เพ็ง ซึ่งก็ไม่ผิดหวังเพราะพระอาจารย์เพ็งก็มีความเอ็นดูและถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ท่าน และด้วยความที่สามเณรสมชายนั้นมีสติปัญญาดี เพียงหนึ่งพรรษาก็สามารถเข้าใจถึงวิชาความรู้ต่างๆที่พระอาจารย์เพ็งมอบให้ได้ จากนั้นสามเณรสมชาย จึงได้ติดตามพระอาจารย์ป่องมุ่งสู่สำนักพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระเกจิอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งภาคอีสานณวัดป่าบ้านหนองผือ จังหวัดสกลนคร ซึ่งในยุคนั้นกล่าวได้ว่าท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ซึ่งเป็นที่ยอมรับของคนทั่วประเทศใครๆก็รู้จักพระอาจารย์มั่นเป็นอย่างดี สามเณรสมชายในสมัยนั้นตั้งมั่นที่จะถวายตัวเป็นศิษย์ของพระอาจารย์มั่น แต่จะเป็นอย่างไรต่อไปอีกสักครู่เราจะมาติดตามเรื่องราวความเป็นมาของหลวงพ่อสมชายแห่งวัดเขาสุกิมกันต่อพักกันสักครู่เดียวครับ และได้ย้อนอดีตไปในช่วงชีวิตที่พระเดชพระคุณท่านยังเป็นสามเณรและติดตามอาจารย์ป่องไปหาพระอาจารย์มั่นที่จังหวัดสกลนคร ในขณะนั้นความหวังของสามเณรสมชายก็คือการถวายตัวเป็นศิษย์รับใช้พระอาจารย์และศึกษาวิชาต่างๆจากพระอาจารย์มั่น แต่ในระหว่างการเดินทางท่านก็มีโอกาสได้ไปพบกับพระอาจารย์แดงที่สำนักปฏิบัติธรรมวัดป่าสกวัต ก็มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนอยู่บ้าง แต่สติปัญญาของท่านปราดเปรื่องในด้านนี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว จึงทำให้คำแนะนำและวิธีการปฏิบัติของพระอาจารย์แดงแห่งวัดป่าสกวันนั้นเป็นที่เข้าใจของสามเณรสมชายได้โดยง่าย มิใช่เพียงแค่อาจารย์แดงเท่านั้นสามเณรสมชาย ยังมีโอกาสได้พบกับพระอาจารย์สอนและพระอาจารย์กู่แห่งวัดบ้านโคกมะนาว พร้อมทั้งยังมีโอกาสศึกษาหาความรู้กับพระอาจารย์ทั้งสองท่าน ก่อนที่จะไปถึงสำนักปฏิบัติธรรมของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตที่จังหวัดสกลนคร และเมื่อท่านได้พบกับพระอาจารย์มั่นแล้ว ท่านก็สมหวังเพราะมีโอกาสได้ถวายตัวเป็นศิษย์และก็ได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาต่างๆกับพระอาจารย์มั่นอยู่ถึง1 ปีเต็ม ในระหว่างนั้นสามเณรสมชายได้พยายามเก็บเกี่ยวเอาวิชาความรู้ต่างๆมาสร้างสมสติปัญญา พร้อมทั้งพยายามศึกษาค้นคว้าและการปฏิบัติให้เกิดความถ่องแท้ จนในที่สุดท่านก็เดินทางจากพระอาจารย์มั่นมาด้วยความมั่นใจในวิชาที่ท่านศึกษาเล่าเรียนมา แต่การกลับมาในครั้งนี้มิใช่เป็นการกลับมาแบบทะนงตัวในความรู้ สามเณรสมชายยังคงแสวงหาความรู้ต่อกับพระอาจารย์กงมาแห่งวัดดอนธรรมเจดีย์ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์สายปฏิบัติอีกท่านหนึ่งซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางด้านฝึกสมาธิและวิปัสสนากรรมฐาน จนกระทั่งปีพ.ศ. 2489 สามเณรสมชายก็ได้เข้าสู่พิธีอุปสมบทจากสามเณรมาเป็นพระภิกษุสงฆ์ณพัทธสีมาวัดศรีโพนเมือง โดยครั้งนั้นมีพระธรรมเจดีย์หรือหลวงพ่อจูมเป็นพระอุปัชฌาย์และพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรสุดยอดพระเกจิอาจารย์ ที่ชาวไทยเลื่อมใสศรัทธามาเป็นพระกรรมวาจาจารย์ให้ และพระอาจารย์กงมาจิระปุญโญพระเกจิอาจารย์สายปฏิบัติผู้ท่องไปถึงดินแดนทิเบตด้วยการธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าทั่วดินแดนเอเชียมาเป็นพระอนุสาวนาจารย์ และจากวันนั้นนั่นเองที่พระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์สมชายหรือหลวงพ่อสมชาย ท่านได้รับฉายาทางธรรม ที่เปรียบเสมือนชื่อจริงทางธรรมว่าทิตะวิริโย และหลังจากที่เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์สมบูรณ์แล้ว ท่านก็ยังคงแสวงหาความรู้อยู่เช่นเคย คราวนี้เมื่อท่านได้มีโอกาสใกล้ชิดพระเกจิอาจารย์รุ่นบรมครูอย่างพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร ท่านจึงได้ถวายตัวเป็นศิษย์ติดตามพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรโดยไปจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าภูธรพิทักษ์ ซึ่งเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ดีเยี่ยมอีกช่วงหนึ่งเพราะหลวงพ่อสมชายท่านมีโอกาสได้ศึกษาวิชาจากพระอาจารย์แต่ละท่านนั้นล้วนแล้วแต่เป็นพระเกจิอาจารย์ชั้นบรมครูทั้งสิ้น อีกสักครู่เราจะมาติดตามกันต่อว่า หลังจากที่ท่านเรียนวิชาจากพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรแล้วท่านจะเป็นอย่างไรต่อไปสักครู่เดียวครับเมื่อพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์สมชายแห่งวัดเขาสุกิมในช่วงชีวิตที่ท่านได้ศึกษาอยู่กับพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรที่วัดป่าภูธรพิทักษ์แล้ว ท่านก็ได้ศึกษาหาความรู้จนเพียงพอแล้ว ได้มาศึกษาการปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์สิงห์ ด้วยแนวทางการปฏิบัติของพระอาจารย์สิงห์อยู่ระยะหนึ่งก่อนที่จะเดินทางต่อไปฝากตัวเรียนวิชา หลวงปู่ศรีมาแล้วย้อนกลับมาอยู่กับพระอาจารย์กงมา ซึ่งในแต่ละครั้งนั้นท่านก็ได้เดินธุดงค์เท้าเปล่าตามแบบฉบับของพระสายปฏิบัติในยุคสมัยนั้น กล่าวคือ การปฏิบัติจะต้องอยู่ในป่าเขาลำเนาไพรหรือไม่ก็ในถ้ำลึกปราศจากผู้คนห่างไกลชุมชน มีเพียงความวิเวกสงบร่มรื่นของธรรมชาติเพื่อเป็นการขัดเกลากิเลสและสร้างสมสมาธิให้มั่นคง พระเดชพระคุณพระอาจารย์สมชายหรือหลวงพ่อสมชายท่านได้เพียรพยายามปฏิบัติและเรียนรู้วิชาความรู้และการปฏิบัติกับพระอาจารย์ต่างๆหลายต่อหลายท่าน จนกระทั่งถึงปีพ.ศ. 2507 ญาติโยมต่างๆที่เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในตัวพระอาจารย์สมชาย จึงได้นิมนต์หลวงพ่อสมชาย ให้มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านคลองพลูกระต่าย ด้วยเห็นว่าเป็นสถานที่ที่มีทั้งภูเขาห้อมล้อมมีป่ามีถ้ำและในสมัยนั้นห่างไกลจากชุมชน ไม่ค่อยจะมีผู้คนสัญจรผ่านไปมา แต่ในสมัยนั้นจะมีใครคาดคิดบ้างว่าจะกลายมาเป็นวัดเขาสุกิมที่รุ่งเรืองอย่างเช่นในปัจจุบันนี้นอกเสียจากพระอาจารย์สมชายที่ท่านได้ตั้งจิตตั้งใจสรรสร้างขึ้นมาตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้เป็นเวลากว่า30 ปีมาแล้ว หลวงพ่อสมชายท่านพยายามพัฒนาสิ่งต่างๆขึ้นตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยจนกระทั่งเริ่มมีกุฏิเสนาสนะสงฆ์อาคารต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรงครัวพระอุโบสถบันไดทางขึ้นอาคารสถานที่ต่างๆในบริเวณวัด ฝีมือการจัดสร้างเป็นของหลวงพ่อสมชายทั้งสิ้น ซึ่งแรงปัจจัยในการก่อสร้างก็ก่อเกิดจากทานศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่เดินทางร่วมบุญกับหลวงพ่อสมชาย จนทำให้เนื้อที่วัดที่กว้างถึง 3,280 ไร่มีอาคารสถานที่ถึงกว่า100 หลังแบ่งเป็นโรงเรียนวัดเขาสุกิมเพื่อการศึกษาเล่าเรียนที่หลวงพ่อสมชายท่านตั้งใจไว้อีก 15 ไร่ และอีกนานาประการที่ไม่สามารถบรรยายได้ถึงความงดงามที่หลวงพ่อสมชายท่านได้สรรสร้างขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นลานจอดรถขนาดใหญ่ที่ยังไม่เพียงพอต่อสาธุชนที่เดินทางมาด้วยรถทัวร์รถบัสรถส่วนตัวหลั่งไหลกันมามากมายจากทั่วทุกสารทิศ บางครั้งการเดินขึ้นวัดบนเขาก็กลายเป็นปัญหาสำหรับคนชรา หลวงพ่อสมชายท่านก็ได้จัดสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นเขาให้ เตรียมศาลาอาคารรับรองสาธุชน มีพิพิธภัณฑ์ซึ่งเต็มไปด้วยของล้ำค่าที่ได้มาจากการบริจาคของสาธุชนไปจนถึงความสวยงามของธรรมชาติบริเวณรอบๆวัด เป็นที่ปลื้มปิติแก่ผู้พบเห็นเป็นยิ่งนัก ไม่เพียงแต่เท่านั้นหลวงพ่อสมชาย ท่านไม่เคยหยุดยั้งการก่อสร้าง ท่านยังคงมีโครงการต่อไปเรื่อยๆเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพื่อให้พระพุทธศาสนาเกิดความยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้น
แล้วมูลเหตุที่มาอยู่ที่เขาสุกิมครับ
อันนี้ก็ ออกมาจากประเทศลาว ก็มาอยู่ที่เนินดินแดง มาอยู่ที่เนินดินแดงแล้วก็ มีโยมห่อกับโยมฝันเขาจะทำบุญบ้าน ก็นิมนต์มาสวดมนต์ที่บ้าน มาถึงแล้วไม่มีที่พัก ถามก็ว่าจะได้ที่พักที่ไหน เขาบอกขึ้นไปบนเขานั่นแหละ ก็พาขึ้นมาบนเขานี้ มาพักอยู่ที่บนเขา กลางคืนภาวนารู้สึกดีสบาย ที่สงบเรียบร้อยแต่ก่อนมันเป็นป่าดิบป่าดำนะ
ครับผม
หมีก็มีเสือก็มี
ครับผม
อยู่ที่นี่ต้องระมัดระวัง พอมาอยู่แล้วเห็นน้ำก็ดี อะไรอะไรมองแล้วรู้สึกเอ๊ะมันน่าจะเป็นวัดนี่นะ ก็ได้คิดตัดสินใจว่าเราสร้างวัดดีกว่า ก็เลยอยู่ที่นี่สร้างวัดสืบมาตั้งแต่พ.ศ. 2507 เจนบอน สืบมาจนปัจจุบัน
ในช่วงที่หลวงปู่มาอยู่ใหม่ๆใช่ไหมครับ
เจนบอน
ผมอยากให้หลวงปู่เล่าสภาพความเป็นมาของท้องถิ่นหน่อย
ท้องถิ่นนี่ ก็เป็นพวกชาวไร่ชาวสวนธรรมดานี่แหละแต่โดยมากสวนนี้ตรงนี้นะมันเป็นดงนักเลง
ครับ
ดงนักเลงมาอยู่ต้องระมัดระวัง เผลอไม่ได้ต้องระมัดระวังรักษาตัวแจเลย เพราะมันเป็นดงนักเลง อยู่ที่นี่มันร้อยพ่อพันแม่
ครับ
ต่างคนต่างมีเหตุมีโทษก็หนีโทษมาอยู่ที่นี่
ครับ
รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็ล้วนแต่ส่วนใหญ่เป็นโจร
ครับผม
อันตรายมากเจนพร
ในช่วงนั้นหลวงปู่ให้ธรรมะท่านเหล่านั้นอย่างไรครับถึงทำให้บ้านเมืองสงบ
ก็ เจนพร ก็สอนให้เขาละชั่วนั่นแหละเพราะความชั่วเป็นสิ่งไม่ดีเราละเถอะอย่าไปทำมันความชั่วถ้าเราทำมันแล้วมันก็เหมือนเงาตามตัวเรามันติดตามไปเรื่อย ให้เลิกซะความชั่วนั่นน่ะเลิกความชั่วอย่างเดียวไม่พอต้องทำความดีด้วย ทำความดีอย่างนั้นไม่พอก็ต้องภาวนาชำระจิตใจให้สะอาดหมดจดผ่องใสก็พยายามอบรมสั่งสอนเขาก็เชื่อ ก็เลยดีขึ้นมาจนทุกวันนี้เจนพร
ครับในช่วงที่หลวงปู่ได้บอกว่าธุดงค์นะครับ หลวงปู่เคยมีประสบการณ์อะไรไหมครับที่พอจะเล่าให้ท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ได้ครับ
เจนพร สมัยออกบำเพ็ญใหม่ๆเจนพร ป่ามันเป็นป่าดงดิบไปที่ไหนที่ไหนก็เป็นป่าใหญ่ดงใหญ่ สัตว์สาราสิงต่างๆมีเยอะ เราจะพักที่ไหนต้องระมัดระวัง ไหนจะต้องช้างไหนต้องเสือไหนต้องหมีอันตรายรอบด้านเจนพร เราต้องมีสติสัมปชัญญะจริงๆเลินเล่อเผลอตัวไม่ได้อันตราย พระเจ้าประสงค์ที่ออกบำเพ็ญเนี่ยถึงกระต่ายก็มีเสือมันกินเอาบางทีไข้ป่ามันเอา
ครับ
เราก็ต้องระมัดระวังเจนพร
แล้วนอกจากนั้นนะครับธรรมะที่หลวงปู่ได้สั่งสอนนะครับ ต่างๆให้กับสานุศิษย์ต่างๆ หลวงปู่ให้ธรรมะอะไรกับท่านทั้งหลายนะครับ
ก็สั่งสอนเนี่ยเขาเนี่ยรู้จักให้ทานบริจาค เพราะการให้ทานบริจาคเนี่ยเป็นการกำจัดมัจฉริยะ เขารู้จักทำทานบริจาคเสร็จกายเขารักษาศีล รักษาศีล รักษากายวาจาให้ปกติเรียบร้อย พอเสร็จแล้วมาก็สอนเขาภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธเขาก็ทำกันก็รู้สึกว่าได้ดิบได้ดีกันมาเจนบอล
ครับผม เมื่อหลวงปู่ได้มาอยู่ที่นี่นะครับ ผมขอกราบอาราธนาให้เล่าว่าที่นี่นะครับ เริ่มต้นตั้งนะครับ หรือสร้างอะไรครั้งแรกครับ
เริ่มต้นมาอยู่ที่นี่ เราก็สร้างกุฏิเป็นที่พัก หลังเล็กๆประมาณสักกว้างวายาวา แล้วก็พื้นปูด้วยไม้สำรองเปลือกสำรองนะตัดแล้วก็ทุบแบนๆแล้วก็เอามาปู แล้วก็ฝาก็เอาใบละกำ หลังคาก็ใบละกำก็อยู่กันอย่างนั้นเรื่อยมา จนกระทั่งต่อมาก็สร้างกุฏิถาวรขึ้นมาเจ้าพร ได้กุฏิถาวรเสร็จเรียบร้อยดีแล้วก็ มาสร้างโบสถ์โบสถ์ก็ไม่เสร็จจนทุกวันนี่แหละไม่เสร็จ แล้วก็มาสร้างศาลาหลังนี้เจ้าพร ชวนชาวบ้านขนหินขนทรายเขาก็ช่วยกันดีเจ้าพรหลั่งไหลกันมาคนละกระป๋องสองกระป๋อง รวบรวมกันสามารถมาสร้างศาลาหลังนี้สำเร็จได้เจ้าพร ก็รู้สึกว่าเขาเอาอกเอาใจจริงๆตอนเนี้ย พอศาลาหลังนี้เสร็จแล้วเริ่มจะสร้างเจดีย์เลยเจ้าพรสร้างเจดีย์ เพื่อเป็นสมบัติของพระศาสนา สมบัติของชาติบ้านเมือง แล้วก็ สำหรับเป็นหลักฐานการยืนหยัดว่าที่นี้มีพุทธศาสนามาเจริญอยู่ ก็ให้ชาวพุทธทั้งหลายเนี่ย เกิดมาไหว้พระกราบไหว้บูชาแล้วก็ยึดเหนี่ยวจิตใจของเขาเข้ามาสู่บวรพุทธศาสนา และจะจัดเป็นสถานที่ฝึกอบรมพระกรรมฐานต่อไปด้วยเจนพร
จึงถือได้ว่าหลวงพ่อสมชายหรือพระอาจารย์สมชายทิตวิริโย พระวิสุทธิญาณเถระแห่งวัดเขาสุกิมอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีท่านนี้ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้สร้างประวัติศาสตร์ทางพระพุทธศาสนาอีกท่านหนึ่งที่เราชาวพุทธบริษัททั้งหลายขอกราบสักการะในความดีความงามของท่าน และในโอกาสอันดีนี้หลวงพ่อสมชายแห่งวัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรีขอมอบพรอันเป็นสิริมงคลให้แก่ท่านผู้ชมทั่วประเทศณบัดนี้
ปู่ครับในโอกาสนี้ก็อยากจะให้ปู่ให้พรกับผู้ชมรายการเปิดบันทึกตำนานที่ชมอยู่ทางททบ 5ขณะนี้ด้วยครับ
เจนพร ขอทุกท่านโชคดีเจนพรไปทั้งไหนมีแต่ความโชคดีไปทั้งไหนมีแต่ความปลอดภัยขอทุกท่านเหลือกินเหลือใช้เดี๋ยวสร้างบารมีเต็มอิ่มตลอดชาติเจนพรขอทุกท่านทุกคนของเจริญสุขรุ่งเรืองกันแล้วกันเจนพรดีแล้ว